สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เกือบมัน อ่า ถึงเวลาออกเนาะค่ะคุณผู้ชมคงจะทันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ จินตนาลืมค่ะคุณผู้ชมนึกว่าลงแล้วค่ะเนาะ โอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่าทางช่องจินตนา Channel ค่ะที่ติดรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่เห็นลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ จินตนาขอโทษหลายๆค่ะ เอาจะลงให้เดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะลาวพัฒนารวมเซียนค่ะแปดท่านแปดอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้แปดมาบ่เนาะมื้อนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมแปดดีเก้าดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เนาะเป็นลาวพัฒนารวมเซียนค่ะลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชมมื้อนี้จะพาคุณผู้ชมไปปังกับแปดเซียนแปดอาจารย์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงเวลาไก่ออกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนา Channel นะคะคุณผู้ชม ค่ะไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของมื้อนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเสนอแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ
พบกับเซียนนาดี
ค่ะ ของหมอตีปากน้ำค่ะรูดเก้ารูดสองรวยค่ะคุณผู้ชม รูดเก้ารูดสองรวยค่ะเก้า ได้แก่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสามส่วนสองค่ะสองหนึ่งสองสามสองสี่สองหกสองเจ็ดสองแปดระวังหกสองค่ะหมอตีปากน้ำค่ะคุณผู้ชม ของหมอตีปากน้ำงวดที่แล้วเข้าแปดเก้าค่ะ ผลออกเก้าแปดสามห้าแต่ของหมอตีเข้าที่แปดเก้าค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ บ่าวแหลมค่ะ บ่าวแหลมคำนวณให้มาค่ะบ่าวแหลมให้รูดห้ากับสี่ค่ะวันนี้รูดห้ากับสี่ จับคู่ให้หนึ่งสามสามเจ็ดห้าหกเจ็ดหก ฟันที่ห้าเจ็ดค่ะ จับคู่ให้สามตัวหกหางได้แก่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งสามหกสามเจ็ดห้าสามเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดห้าหกค่ะแคปหน้าจอค่ะบ่าวแหลมค่ะ จะไปไว้แน่เด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าลืมค่ะลืมลงค่ะก็เลยจะฟาวไปยานคุณผู้ชมเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะเนาะอ่างวดที่แล้วค่ะวันที่สิบสามที่ผ่านมาบ่าวแหลมให้เด่นห้าค่ะ อ่าเข้าที่ตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชมรูดห้าค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณ มาดามให้มางวดนี้ค่ะ รูดห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดจับคู่ให้ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เบิ้ลค่ะ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็จับคู่ให้สามตัวค่ะ จับคู่ให้สามตัวมี ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสอง แล้วก็ห้าห้าเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของมาดามไปไหนล่ะ ประวัติของมาดามงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมมาดามหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมหลุดบ่ต้องเบิ่งหรอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ของมาดามหลุดไปค่ะ อ่า งวดนี้แคปหน้าจอค่ะกระเป๋าตุงนำโชคค่ะ คุณผู้ชม กระเป๋าตุง ไม่ใช่ค่ะ ของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรวันนี้ค่ะ ให้มาแปด ไม่ใช่ใช่ ของเซียนนาดี เอาสองข้าง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดรอยู่ไหนอะ ของเซียนนาดีค่ะ เซียนนาดีให้มาวันนี้เด่นแปดฟันแปดรองสี่ค่ะ เด่นแปดฟันแปดรองสี่แล้วก็จับคู่ให้แปดสาม แปดสี่ แปดห้าค่ะ แล้วก็เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าค่ะ อ่า ส่วนล่างนะคะ ล่างเซียนนาดีฟันที่สี่ แล้วก็รองแปดค่ะ จับคู่ให้ล่างแปด เอ้ย สี่แปด แปดสี่ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ จินตนารีบลงให้ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าลืมลงของวันนี้ค่ะ ยังนางหน้าตาเฉยอยู่เนาะ กะเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไปต่อค่ะ ของเซียน เซียนนาดีงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว อืม ไหนเนาะ งวดที่แล้วอ่ะค่ะ คุณผู้ชม เซียนกุดจับค่ะ งวดนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เซียนกุดจับไหมามี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ค่ะ คุณผู้ชม เซียนกุดจับนี้งวดที่แล้วเนาะคะ อยู่ไหนล่ะเซียนกุดจับ เซียนกุดจับงวดที่แล้วให้มาเข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ดูได้ค่ะ อ่า ให้ให้วิ่ง ห้า กับ สอง ค่ะ จับคู่ให้ ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ ห้าแปด สองสาม สองแปด แล้วก็ สองหก ค่ะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ สามห้า ค่ะ เพิ่นไหมาหาสามเนาะค่ะ ยังไงก็ต้องกลับอยู่แล้ว ถือว่าเข้าค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นของ กระเป๋าตุงนำโชคค่ะ กระเป๋าตุงนำโชค เอ่อ งวดนี้ค่ะ กระเป๋าตุงนำโชคให้มาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กระเป๋าตุงนำโชคให้เด่นสามกับ เอ้ย เด่นเด่นสี่กับเจ็ดค่ะ เด่นสี่กับเจ็ด จับคู่ให้สองตัวค่ะ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นเขาแต่ตัวเด่นตัวหลุดนะคะ คุณผู้ชมเข้าที่ห้าค่ะเนาะ อันนี้คือของกระเป๋าตุงนำโชคค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ของอาจารย์ตรงเตงค่ะ ของอาจารย์ตรงเตงงวดที่แล้วก็หลุดนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ งวดนี้ของอาจารย์ตรงเตงให้มาค่ะ เด่นหกกับเก้าค่ะ คุณผู้ชมบนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ให้หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกสามเก้าสามหกสองเก้าสองแล้วก็หกสองนี่ไปชนกันกับของอาจารย์หมอตีปากน้ำนะคะ คุณผู้ชม อาจารย์หมอตีบอกว่าระวังนะคะหกสองค่ะ งวดนี้ของอาจารย์ตรงเตง จะพาคุณผู้ชมปังบอลเนาะค่ะเพิ่นหลุดมาสองงวดแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ก็ตัวกันก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็หกเก้าค่ะ คุณผู้ชมเป็นตาคืออยู่ค่ะ คุณผู้ชมเนาะเอาค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ อ่าจะได้ตัวเลขนำไปเป็นแนวทางนะคะ ของลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม อ่าคู่กันไปเลยค่ะ คุณผู้ชม จับคู่กันไปเลยค่ะ จะได้เห็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอให้ท่านค่ะ คุณผู้ชมแคปพอท่านก็รีกลับก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกท่านทุกคนที่เขามาเบิงช่องจินตนา Channel กดติดตามช่องจินตนา Channel ด้วยนะคะ จะได้เห็นแนวทางดีๆ เผื่อว่าตัวเลขแนวทางวันนี้ทำให้คุณผู้ชมสมหวัง จะได้เห็นแนวทางในวันหน้าอย่างเร็วๆเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานจงปังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ